สวัสดีครับวันนี้ก็219วันละมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบสิบเอ็ดสิบสองสิบ 15, 16, 17, 18 19, 20, 21 22, 23, 24 25, 26, 27

49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63, 64, 65 66, 67 68, 69, 70 71โอเคครับผมวันนี้ได้71ฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับบ๊ายบาย